สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถกันนะคะ รถ เอส ยู วี เป็นรถห้าที่นั่งนะคะ ของแบรนด์ Mazda ที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ของเราจะอยู่เส้นถนนบรมราชชนนีเลยนะคะ ถนนเอ่อปากทางพุทธมณฑลสายสองตรงข้ามตลาดธนบุรีสองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นตัวรุ่น Mazda นะคะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ ข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะคะ รุ่น S เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน ตัวรถนะคะจะได้บอดี้ที่เป็นสีดำแล้วก็เจ้าของคนเดียวด้วยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวรถได้บอดี้เดิมๆของโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กล้อแม็กอันนี้ก็เป็นล้อแม็กอันร้อยที่ติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ ยางก็จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปียางที่ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนนะคะ ตัวรถตัวนี้จะเป็นรุ่น S ยังไม่ใช่เป็นฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดก่อนเซ็นเซอร์ถอยเรามีให้นะคะ ตัวนี้ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย เขียนเลยนะคะ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ รุ่น Sky Active นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวประหยัดเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน ตัวรถนะคะ เป็นรถห้าที่นั่ง ดูภายในกันก่อนนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวกล้องนะคะ กล้องจะเป็นกล้อง เอ่อ กล้ององศาด้วยนะคะ ถอยหน้าถอยหลัง แล้วก็เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงาน แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ เรามาดูข้อมูลกันก่อนนะคะ แอร์ดิจิตอล แล้วก็ตัวนี้ก็จะรองรับ Navigator ด้วยนะคะ แอร์เย็น แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณแสนสามรถเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะคะ แล้วก็เออตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เตือนสัญญาณนะคะ ไอ stop นะคะ เวลารถหยุดก็เครื่องก็จะดับนะคะ ตัวรถสวยบอดี้สวยนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ทางเรามีการันตีด้วยนะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังกันก่อน ข้างหลังตัวรถนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ ตัวนี้ เบาะสามารถพับใส่ของได้เลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลย ฝาท้ายตัวนี้ก็ฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ฝาท้ายก็ยังมันมีง่วนอยู่ ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เต็มเลยนะคะ รถได้สภาพนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตสวยนะคะ รถหน้าหลังเดิม เล่มสวย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตอนนี้นะคะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ รถปี สิบแปด นะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ ท่านใดที่หารถเครื่องยนต์ที่เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ อันนี้เราแปะราคาไว้ก่อนนะคะ ราคาตอนนี้ก็ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ไฟแนนซ์จัดได้เยอะนะคะ จัดได้เต็มต่างจังหวัดออกได้นะคะ เดี๋ยวนี้แปะเบอร์ไว้นะคะ ถ้ายังไงโทรมาถามได้เลยนะคะ เรื่องบอดี้รถนะคะ รับประกันเลยคันนี้รถสวยรถตรงปก แล้วก็เจ้าของคนเดียวด้วย